เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งจบกับคลิป Reaction YuGiOh 5D นะฮะ แล้วจะไม่รีวิวหนังสือมันก็กระไรอยู่นะฮะ เนื่องจากว่าในคอมเมนต์นี่ก็มีคนแนะนำว่ามัน เนื้อเรื่องมันดีนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันคือแบบ perfect นะฮะ ผมก็เลยมีหนังสืออยู่กับตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หยิบมาอ่านสักทีนะฮะ เนื่องจากว่า คือซื้อไว้ก่อน <laughs> ซื้อก่อนอ่านทีหลังนะฮะ เป็นสายดองมากกว่าสายอ่านนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาลองรีวิวดูนะฮะ ให้ทุกคนที่อาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วว่ามันมีนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างฮะ มังงะของ YuGiOh 5D นะฮะ ก่อนอื่นเลยคนที่ดูอนิเมะมา แล้วเนี่ยแล้วมาอ่านอันเนี้ยก็จะมีความสนุกสนานแบบว่าสุดๆไปเลย เนื่องจากว่าอินกับตัวละครอย่างมากมายนะฮะ แล้วก็ในเรื่องที่เขาผ่านมานี่มันช่างโชกโชนนะ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยดูอนิเมะเลยแล้วมาอ่านอันนี้เลยนี่คือมีงงนะฮะ เพราะว่าเหมือนว่ามันจะเป็น เนื้อเรื่องต่อจากตอนจบของอนิเมะนะฮะแบบว่าเป็นแบบว่าทำมาให้แบบหายคิดถึงชื่นใจจริง ๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เรามาดูที่เล่มแรกกันก่อนเลยนะฮะ ก็เป็น หน้าของยูเซ คิงแล้วก็ นางเอก ซึ่งผมยังไม่ได้ดูอนิเมะนะฮะ แล้วอันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่าน แต่ว่าพอลองเปิดอ่านดูคร่าวๆแล้วมันก็เป็น มันแบบว่ามันไม่ได้เริ่มมันไม่ได้เล่าเรื่องใหม่ฮะ มันแบบว่า เป็นแบบเล่าต่อเลยเหมือนแบบว่าใครไม่เข้าใจก็หาดูมาก่อนแล้วค่อยมาอ่านนะไอ้หนูอะไรอย่างเงี้ย ฮะนี่ก็ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหม มอไซค์มอไซค์มาปุ๊บเขาก็จะเริ่มแข่งกับ พ่อหนุ่มคนนี้เลยนะฮะเขาชื่อนะฮะชื่อก่อนเซ็กนะฮะฮะ <laughs> ชื่อเซ็กเหรอ แม่ชื่อพ่อหนุ่มคนนี้นี่ นะฮะก็จะเป็นการดวลกันของยูเซกับเซ็กนะฮะแบบว่าแล้วคุณเซ็กนี่เขาก็เรียกยูเซว่าลูกพี่ด้วยนะ ซึ่งผมก็ ยังไม่ get ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เพราะไม่รู้เรื่องนั่นแหละฮะ แล้วก็มีตัวประหลาดโผล่มาประมาณนี้นะฮะคร่าวๆคร่าวๆ นะ แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ ต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะประมาณนี้ ก็สำหรับคนที่สนใจ มังงะของ YuGiOh 5D เล่มนี้นะฮะ แบบว่าภาคนี้นะก็มีขายในสยามอินเตอร์แบบว่าลดราคาแบบสุดๆอยู่ด้วยนะฮะ149 บาท แบบว่าได้ทั้งเซตเลย 9 เล่มนะฮะ ก็มาดูในส่วนของหน้าปกเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าจะให้รีวิวเนื้อเรื่องนี่ก็ยังอ่านไม่จบรีวิวไม่รู้เรื่องแน่นอนนะฮะ ก็จะมั่วๆไป อันนี้เล่มที่1นะฮะ มานี้ดูสันดูสัน นี่สันเท่นะ สันก็จะเป็นยูเซพระเอกสุดเท่ของเรา คนเขียนก็คือ เรื่อง มาซาฮิโร่ฮิโคคูโบนะฮะ ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันกับที่เขียน YuGiOh ไหมนะฮะ แล้วก็เล่มที่2ครับ เล่มที่2นี่เราก็จะได้รู้จัก ได้เห็นตัวละคร ที่ไม่ค่อยจะคุ้นหน้าเท่าไหร่นะฮะนี่สองคนนี้แล้วก็ยูเซมีผ้าคลุมโอ้ว้าวโคตรเท่สุดเท่ไปเลยแล้วก็เล่ม2ราคาขึ้นเป็น50 บาทแล้วนะฮะ เพื่อจะไปซื้อแยกนะนี่ สันก็จะเป็นพ่อหนุ่มคนนี้ ก็เป็นตัวละครเอกอีกตัวนะฮะแล้วก็เล่มที่3เล่มที่3นี่ก็จะเป็นรวมดาวเด่นนะฮะ คนนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า3คนนี้นี่คือเด่นแน่นอนนะฮะเพราะว่าในเพลงนี่เห็นเขาออกคู่กันบ่อยมากนะฮะ ออกด้วยกันบ่อย ประมาณนี้นะฮะเล่มที่3ส่วนเล่มที่4นี่ก็เป็นฝาแฝดสยามนะฮะ <laughs> ผมเห็นเขาเป็นแฝดแน่ๆแหละนะฮะชายหญิงนะแล้วก็ยูเซ ประมาณนี้ สันเอ้าเมื่อกี้ลืมให้ดูสันนี่สันเป็นนางเอกด้วยนะเล่ม3ไปฮะ ส่วนอันนี้เล่ม4สันก็เป็นพ่อหนุ่มผมส้มนี่เองนะฮะมีเครื่องหมาย M อยู่บนหน้าผมว่าชื่อ M แน่เลยอันนี้เดานะเดา <laughs> เดาแบบว่ามั่วซั่วมาก แล้วก็อันนี้เล่มที่5นะฮะเป็นมังกรของยูเซนะฮะ ด้านหลังนี่เหมือนกันหมดนะ ใช่ไหมใช่ด้านหลังเหมือนกันหมดนะฮะเป็น แถบแดงๆเขียนว่า YuGiOh 5D นะฮะแล้วก็เล่มที่6นี่ก็จะได้เจอหน้านางเอกแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นตัวร้ายไหม นางเอกของเรื่องนี้นี่เรียกได้ว่าเขาวาดออกมาได้สวย สวยเหมือนกันนะแต่ว่า อันนี้อ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ15บวกขึ้นไป นี่สันนะสัน พ่อหนุ่มหัวเขียว แล้วก็เล่มที่7นะฮะ เนี่ยสองคนนี้ออกคู่กันทีไรนี่ ต้องมีได้ยิ้มมุมปากทุกทีสินะ นะฮะผมไม่รู้หรอกว่าเขาสนิทกันแค่ไหนนะฮะแต่ว่า ทรงแบบทรงพ่อหนุ่มผมทองนี่เขาดูทรงร้ายๆไงแล้วพระเอกเขาพระเอกจ๋าเลยไงพอมา ช่วยกันนี่แบบโกคูกับเบจิต้าอะไรอย่างนี้เลยนะฮะความรู้สึกนะอารมณ์มันให้อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ นี่เล่ม7แล้วก็เล่มที่8นะฮะ นี่ฮะเล่มที่8มีชื่อตอนให้ด้วยนะฮะเป็นฟิลแห่งแสงนะ ซึ่งคนที่ไม่ได้อ่านก็จะไม่รู้นะฮะว่าเขาหมายถึงอะไรนะก็คงเป็นการ์ดเวทมนต์สนามแน่นอนนะฮะฟิลแห่งแสง แล้วก็เล่มสุดท้ายเล่มที่9นะฮะ เล่มนี้ผมไม่รู้ว่าจบยังไงนะแป๊บๆนะ โอเคตอนจบก็เป็นจบแบบว่า happy ending แน่นอนนะฮะสำหรับในมังงะเนี่ยอันนี้เล่มที่9นี่ก็จะมีความพิเศษกว่าใครอื่นเพื่อนนะเนื่องจากว่าความหนานี่คือหนามากเลยนะฮะ เป็นหนังสือการ์ตูนที่มีความหนาแบบใหญ่ ใหญ่เบิ้มแม้กระทั่งในเรื่องเดียวกันก็ใหญ่กว่าเพื่อนนะฮะดู เทียบเล่ม8เล่ม9นี่ นะเล่ม9ใหญ่มาก นะดูความหนาความหนา ก็ประมาณนี้นะสำหรับ YuGiOh 5D ที่ เป็นมังงะนะฮะก็ ถ้ามีโอกาสก็จะได้อ่านนะฮะเพราะว่าจริงๆผมอยากรู้เรื่องมากเลยนะแต่ว่าผมยังหาอนิเมะดูไม่ได้ก็เลย จะอ่านหนังสือเลยมันก็ spoil ตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำคลิปแต่ว่ามาโชว์หน้าปกซะหน่อยนะฮะว่าปกมันประมาณนี้นะประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะสั้นๆรวดเร็วทันใจไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย